สวัสดีครับ พบกับผมไปแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เป็นการเรียนรู้ศาสตร์เพิ่มเติมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทางด้านยุติธรรมนะศาสตร์ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับเป็นหลักสูตรระยะสั้น แล้วมีโอกาสนะที่คุณจะไปเรียนรู้หลักสูตรระยะสั้นที่ต่างประเทศนะครับวันจันทร์วันนี้นะโหช่วงนี้ มาแนววิชาการนะขยันเรียนนะครับมีเรื่องราวให้เรียนรู้ถูกให้ไปเรียนในนามบริษัทหรือว่าไปเรียนด้วยส่วนตัวนะครับคุณมีโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงานต่อไปได้นะครับจากที่ได้ความรู้อันนี้เพิ่มเติมครับคนวันจันทร์ครับชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นไงเราไปดูกันครับคนที่เกิดวันอังคารในวันนี้นะครับจะบอกว่าอย่าหวังลาภลอยนะให้เสียเหงื่อแล้วคุณจะได้เงินวันอังคารนะครับช่วงนี้นะครับคุณจะต้องทำงานหัวปั่นแบบวุ่นๆนะครับคุณถึงจะได้เงินหาเรื่องจำนู่นทำนี่นะครับแล้วคุณจะได้เงินถ้าคุณอยู่เฉยๆแล้วรอโชคชะตามารอถูกหวยยากไม่มีทางเป็นไปได้ยากครับเพราะคนวันอังคารเป็นคนที่จะต้องเอาเหงื่อแลกเงินเอากายแลกเงินเอาแรงแลกเงินนะแต่คุณไม่ต้องกลัวยังไงคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าคุณทำงานการค้าขายการประสานงานการติดต่อกับต่างประเทศให้คุณกับคุณอย่างมากเลยนะครับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับไม่มีใครเห็นหัวจางไปกับโลกใบนี้ช่วงนี้คุณเป็นอะไรฮะมีแต่ปัญหาเข้ามาในชีวิตคุณไม่มีใครเห็นหัวคุณเลยเหมือนคุณไม่มีตัวตนมีแต่เรื่องร้ายๆเข้ามามีแต่เรื่องบัดซบเข้ามาในชีวิตช่วงนี้คุณแบบเขาเรียกว่าขาลงขาลงอย่างด่วนนะขาลงมากๆนะและยิ่งคุณนี่มีบริวารนะโอ้โห คนที่เอางี้บริวารเนี่ยไปถึงลูกน้องลูกพี่ลูกน้องด้วยก็ได้คนในครอบครัวก็ได้เป็นผู้ร่วมงานก็ได้ที่ต่ำกว่าคุณเด็กต่ำกว่านี้ถึงอายุต่ำกว่าอายุน้อยกว่านำปัญหามาให้ เรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องงี่เง่าเอามาให้คุณแบบ คุณปวดกระบาลนะฮะคุณก็หาคนช่วยไม่ได้ไม่มีใครช่วยเหลือคุณไม่มีใครสนใจคุณเลยกลายเป็นว่าคุณต้องแบกรับภาระคนเดียวโคตรเหนื่อยนะคนวันพุธนะอดทนนะครับเดี๋ยวก็ผ่านครับ คนพุธครับดวงชะตาพุธเกิดวันพุธกลางคืนเป็นไงเราไปดูกันครับช่วงนี้เป็นเรื่องให้โมโหแต่คุณเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วอยู่แล้วเนาะช่วงนี้มีแต่เรื่องปวดกระบาลมีแต่เรื่องแบบจุกจิกจู้จี้กับคุณนะมีแต่เรื่องที่คุณต้องไปแก้ไขนะครับแต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงสุขภาพการเจ็บป่วยในช่วงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะสืบพันธุ์เรื่องทางระบบทางเดินปัสสาวะให้ระวังเรื่องนี้ คุณมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคต่างๆได้ลองไปหาหมอดูครับว่าคุณเป็นอะไรนะครับช่วงนี้ก็มีเรื่องราวให้คุณเจอเรื่องเร้นลับเจอเรื่องอะไรไม่รู้แปลกๆเยอะแยะนะอยู่ดีๆก็มียานอย่างรู้มีเรื่องแวบเข้ามามีเรื่องเดจาวูเข้ามาแต่เป็นเรื่องแบบ ลางสังหรณ์แม่นๆช่วงนี้ลางสังหรณ์แม่นมากแต่ระวังภาพที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ชัดเจนมันจะเบลอๆกัดๆเกินๆนะแนะนำว่าให้ไปลองฝึกสมาธิดูด้วยนะครับก็จะดีครับคนพุธกลางคืนครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเราดูกันครับคนที่เกิดวันพฤหัสขยันอดทนทำอะไรก็ถึกทนเพราะอะไรครับคุณหวังจะสร้างรากฐานรกรากเอาไว้ในจุดนี้นะอยากจะให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งคุณทำได้ตอนนี้คุณกำลังมองว่าคุณอยากจะซื้อทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์สักที่หนึ่งครับหรือว่ามันมีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับคุณสามารถที่จะเคลียร์ปัญหานั้นได้นะในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่อยู่อาศัยไร่พืชไร่สวนนาต่างๆต่างๆนานานะครับคนวันพฤหัสนี่เกี่ยวกับเรื่องที่ดินดีมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยดีมากนะอดทนนะครับยังไงคุณกำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับกับชีวิตครับคุณพฤหัสครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับหลานคุณนี่นำเรื่องปวดหัวมาให้เล่นสนุกเกินในพวกออนไลน์ทั้งหลายการพนันสนุกเกินครับสนุกเกินสนุกเกินจนหมดตัวระวังระวังระวังนะครับลูกหลานนำเรื่องปวดหัวเรื่องนี้มาให้นะครับคอยดูดีๆนะ คอยตักเตือนเขาสั่งสอนเขาแล้วกันนะครับในช่วงนี้คุณมีการที่จะอยู่ดีๆก็มีเรื่องพลิกผันมีเรื่องที่แบบพลิกจากหน้ามือไปหลังมือได้นะครับระวังคนข้างหลังคุณละกันนะครับคนข้างหลังคุณที่รู้ตัวตนของคุณรู้งานของคุณรู้โปรเจกต์ของคุณเอาข้อมูลนี้มาหักหลังให้ระวังเรื่องนี้นะครับให้ระวังเรื่องมีปากมีเสียงมีการแตกแยกซึ่งกันและกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันเสาร์ฉะนั้นเนี่ยคนวันศุกร์เนี่ยดูดีๆนะครับลูกหลานของคุณแล้วก็เพื่อนร่วมงานของคุณ คนวันศุกร์ครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับระวังถูกหลอกช่วงนี้มีคนมาเป่าหูคุณให้ระวังถูกหลอกนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่บ้านคนที่ทำงานให้ระวังถูกหลอกให้คุณเสียเงินนะเพราะคุณเพิ่งจะได้โชคลาภมาคุณเพิ่งจะได้ลาภมาคุณจะอยู่ดีๆได้เงินฟลุกๆมาระวังถูกหลอกให้เสียเงินก้อนนี้ระวังระวังช่วงนี้การเงินของคุณดีมากๆนะครับมีเงินโชคฟลุกเข้ามามีเงินรายได้เข้ามาหลายทางมีโอกาสได้รับมรดกนะครับซึ่งการได้รับมรดกหรือได้โชคลาภในครั้งนี้มาคุณอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้ให้ระวังคนใกล้ตัวให้ระวังคนมาปั่นหัวคุณให้ระวังเรื่องราวของคนอื่นที่เขามาดราม่าใส่คุณมาขอยืมเงินคุณหรือมาชวนคุณลงทุนให้ระวังเรื่องนี้ให้ดีครับคนวันเสาร์ครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับเข้าสังคมเก่งเจอหน้าเพื่อนฝูงเจอหน้าคนใหม่ๆอุ้ยเข้าสังคมเก่งคุณมีเจ้านายผู้หญิงเพศหญิงนี่คอยบริหารการจัดการช่วยเหลือคุณนะครับถ้าคุณไปออกงานคุณก็ไปออกงานกับเจเขานั่นแหละครับไปออกงานกับเขานั่นแหละ ไปออกงานกับเขาคนเขาคอยดูแลคุณเหมือนคุณเป็นเลขาเลยนะครับคุณเป็นเลขาเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณดูแลคุณเหมือนลูกเหมือนหลานนะแต่คุณไปในที่นี้เหมือนคุณเป็นไปเงาเขาว่าคอยช่วยเหลือเขา support เขาถ้าคุณจะยืนด้วยตัวเองยากถ้าไม่มีเขาคุณอย่าคิดว่าคุณจะไปปาดหน้าเค้กเขานะจะไปตัดหน้าเขานะเขาเอาคุณเสียเลยนะฉะนั้นเนี่ยคุณเดินตามเขาเถอะครับเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดคนวันอาทิตย์ในวันนี้นะได้ดีนะครับเพราะผู้ใหญ่นะครับแต่ก็ระวังจะไปแซงหน้าเขาไปตัดหน้าเขาอ่ะคุณสู้อิทธิพลของเขาไม่ได้ครับคนวันอาทิตย์ครับ